สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูด ถึงข้อเสียนะครับ และก็ข้อดี ของไอตัว Zontes สามหกแปด จี นะครับ ก็เราจะมาพูดข้อเสียก่อนเลยนะครับ คือ เห็นเขารีวิวกันเยอะนะครับ ว่ารถไม่สูง แต่พอขี่จริงๆรถสูงนะครับ ค่อนข้างสูงเลยแหละครับ นะครับ ต่อมาขาตั้ง ขาตั้งมันจะจัดอยู่ในตำแหน่งที่ พักเท้าตรงกลางพอดีนะครับ เวลา ใช้งานจริงๆอะเวลาจอดมันหาขาตั้งไม่เจอครับ เราต้องตีด้านล่างถึงจะหาเห็น ไม่งั้นหาไม่เห็นนะครับ ส่วนตรงอื่นยังยังไม่เจอนะครับ เพราะว่า อ๋อลืมอีกตรงนี้นะครับ ไอตัว keyless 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 นะครับ เขาไม่ทำเป็นนาฬิกามามาพร้อมให้เลยครับ <laughs> เขามีสายรัดให้แต่ว่า มันไม่มีนาฬิกา ไม่มีนาฬิกาบอกเวลาครับ ถ้ามันมีนาฬิกามาด้วยจะดีมากเลยไอตัว keyless นี่ครับ แถมสายรัดแขนอย่างดีนะครับ แต่ว่าไม่แถมนาฬิกามาให้เลย <laughs> เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น ปัญหา <laughs> สำหรับผมนะครับ คือแถมสายมาแล้ว แต่ว่าตัว keyless มันไม่มีเวลา <laughs> นะครับ ก็มีปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องแอป แอปเข้ากับมือถือ Huawei พี สี่สิบ ของผมยังเข้าไม่ได้ แต่ว่าปลดล็อก โอเค แต่ว่ามันยังไม่เหมือนของคนอื่นนะครับ ปัญหาเรื่องแอป ของผมเป็น Android นะครับ อ่า นี่ก็คือปัญหาที่เจอ อ่า อันสุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็คือโช้คนะครับ โช้คที่ออกจากศูนย์นะครับ มันจะแข็งกระด้างนะครับ เราต้องเอามาปรับเซตใหม่ ทั้งโช้คหน้าและหลังนะครับ ตามน้ำหนักตัวผู้ขับขี่นะครับ ตอนที่ออกมามันจะแข็งนะครับ มันจะค่อนข้างแข็ง เอาไว้สำหรับขี่ทาง เรียบ เข้าโค้งจะดีนะครับ แต่ว่า พอเราขี่ทางขรุขระหน่อย ก็คือ มันจะกระด้างมากนะครับ กระแทกมือ <laughs> เราก็ปรับเอาตามความเหมาะสมของน้ำหนักคนนะครับ อันนี้คือข้อเสีย ที่ ไล่มาทั้งหมดนะครับ แต่ว่าตัวสุดท้ายครับ ก็คือเรามาปรับแก้ไขเอา ตามน้ำหนักตัวของคนนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงข้อดีและจุดเด่นนะครับ ก็คือตัวรถ ไอตัว สามหกแปด จี เนี่ย โช้คหน้ามัน มันใหญ่และเป็น upside down ครับ เขาออกแบบมาสำหรับทาง ลุยนิดนึงก็เรียบก็ขี่ได้นะครับ แต่ ถ้าเป็นสำหรับสายลุยน่าจะชอบครับ เพราะว่าช่วงยุบมันเยอะ เอาไว้ขี่ลูดอย่างที่ไป ภูทับเบิกมานะครับ บนภูทับเบิกมันเป็นทางคอนกรีตแล้วก็ถนนมันพังๆนะครับ เราก็ ขี่แล้วลูดไปได้เลยครับ เพราะว่าช่วงยุบมันเยอะครับ อันนี้เอาไปลองแล้ว แล้วก็เส้นไป นาสะอุ่งนะครับ ที่เป็นทางคอนกรีตนะครับ ที่ทำใหม่ ก็ลูดได้เหมือนกันนะครับ ไม่กระแทกมือ แล้วแต่การปรับจูนของแต่ละช่างนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องขึ้นเขานะครับ มันเป็นรถค่อนข้างที่จะมีแรงต้นสูงนะครับ แรงแรงต้นมาเร็วนะครับ ขึ้นเขานี่สะดวกเลยเลยครับ เหมาะกับเหมาะกับทางลักษณะนั้น ถ้าได้ขึ้นเขานี่สะดวกเลยแหละ น่าจะแรงกว่าตัวสามหก สามห้าศูนย์ ดี หรือหาสามห้าศูนย์ อี นะครับ ในแรงต้นนะครับ เพราะว่าน่าจะออกรถตัวนี้น่าจะออกแบบมาแบบนั้น ส่วนความเร็วปลายไม่น่าจะทันพวกนั้นนะครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ สิงสิงทางเรียบนะครับ <laughs> แล้วก็ ในส่วนของไฟนะครับที่ให้มา ไอไฟ เหลือเฟือครับ ไอไฟสูงนะครับ มันค่อนข้างที่จะสูงมาก <laughs> สูงกว่าปกตินะครับ ไอตัวโปรเจคเตอร์ที่ให้มาครับ ส่วนไฟสปอตไลท์ก็ช่วยให้เราเห็นด้าน ด้านใกล้ด้านกว้าง ได้มากขึ้นนะครับอ่านี่ก็คือรีวิว สำหรับรถที่ขี่มาแล้วพันโลนะครับ เพิ่งไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาท คิดว่ามันถูกเพราะว่ากองเขาแถมมาให้ก็เลยไม่ไม่แพงนะครับ แต่รอบต่อไปได้ซื้อกองเองน่าจะแพงขึ้นนะครับ นี่ ตัวนี้ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจนะครับ ก็ เลือกตามความเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็รีวิวคร่าวๆให้ดู สำหรับคนที่อยากจะซื้อนะครับ ก็ดูความสูงของตัวเองนะครับ เพราะว่ารถมันค่อนข้างสูงครับ ส่วนใครที่ความสูงไม่ถึงก็ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถมันหนัก เวลาตั้งขึ้นตัวตรงนะครับ ค่อนข้างที่จะรับน้ำหนักเยอะ ผม น้ำหนักตัวรถเท่าที่ไปหาข้อมูลอ่ะสองร้อยสามกิโลครับ น้ำหนักตัวรถ ส่วนการขับขี่ก็โอเคครับ แล้วก็ ฟังก์ชันที่ให้มาก็เต็มที่ ตามรีวิวกันเลยครับ ที่เขารีวิวกัน ก็ใช้ได้ทุกฟังก์ชันตามที่เขาแจ้งมาครับ ของก็แถมมาให้ครบกล้องหน้ากล้องหลัง crash bar ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ครบเลย โช้คหน้าโช้คหลัง upside down ส่วนคุณภาพวัสดุก็ เราก็ดูตามโรงงานเลยครับ คลิปที่เขาไปถ่ายที่โรงงานคุณภาพวัสดุค่อนข้างโอเคครับ เดี๋ยวเราต้องดูเรื่องความทนทานนะครับ ว่ามันจะทนได้สักขนาดไหนนะครับ ของผมปีนี้น่าจะมีหลักหมื่น หมื่นโลขึ้นนะครับ เพราะว่าจะเอาไปเที่ยวต่างประเทศด้วย เดี๋ยวรอเล่มเขียวก่อนครับ เดี๋ยวเจอคลิปไปเที่ยวต่างประเทศกับรถคันนี้ครับ เดี๋ยวจะไปลุยประเทศเพื่อนบ้านครับสปป.ลาวนะครับ คันนี้แหละ เอาเลือกซื้อกันตามงบประมาณนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมการจนจบนะครับ สวัสดีครับ